แบบกินแบบ feel มาก กินแล้วหลับตา
แล้วอีกคนน้องคนนึงที่มาก็ส่งลิงก์ให้
สวัสดีค่ะ ทุกท่านอยู่กับ A-lek Channel พากินพาเที่ยวนะคะวันนี้เรามาร้านอาหารไทย นะซาเจงนิมก็เป็นคนไทยเนาะร้านพี่พัชรินนะคะก็ชื่อร้านเชียงใหม่ค่ะ นะคะก็นอกเหนือจากเทลนั่งทานที่ร้านนะคะก็คือ เป็นเขาเรียกว่ารับส่งด้วยนะคะช่วงปัจจุบันนี้นะคะก็คือสามารถที่จะสั่งได้นะคะ เนี่ยพอเข้ามาด้านในร้านก็จะประมาณนี้ค่ะยังเปิดได้ไม่นานนะคะข้างนอกที่เห็นเสื้อนี่เป็นเสื้อที่เขาแจกฟรีนะคะ วันนี้เราก็จะมีมาเลี้ยงอาหารไทยกัน กำลังจัดอยู่ค่ะ อ่ามีเสื้อผ้าฟรีด้วยสาจังนิมบอก ตอนนี้ก็ยังเตรียมเราจะกินเมี่ยงปลาแล้วก็ผัดไทย เอามาแต่แต่มาเออนี้โอ้โหส้มตำมันจะ
ตำตำมั่วตำซั่ว
ถามหน่อยถามหน่อยว่ามันจะกินเหลือหรือเนี่ย
ไม่เหลือค่ะ
โอ้โห นะคะกำลังมากำลังมา
สองห้าแปดศูนย์ดอกจัน
รู้สึก
อยู่ไม่รู้
รู้สึกว่าลูกค้าร้านนี้มีหลายภาคนะคะ มาแล้วค่ะอันนี้คือเมี่ยงปลาเผานะคะ
ไม่ตัวตัวนี้จะตัวนี้สามคนนี้จะเอาอะไร
จัด พี่เขาจัดมาให้เรียบร้อยเอาหนังออกก่อน
เพราะว่าที่สามคนสั่งอันนี้ไปแล้ว พี่นุชต่างหากแกไม่กินเหมือนกัน
โอ้
ตัวนี้จะเอาอะไรคะ จะเอาไป
นะเราดูนี่คือสภาพก่อนกินนะเดี๋ยวหลังจากนั้นเรามาดูสภาพหลังกินว่าจะเป็นยังไงค่ะ
เอาไป
เนี่ยวะ
เอ่ อดูจากจานก็จะสามารถตอบได้นะคะว่าวันร้านนี้อร่อยหรือไม่อร่อยค่ะดูซะก่อนนะคะ ไม่เหลือแม้แต่ถ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลังคนสิคุยให้เบิ่ง
เอ่อถ้าถ้ากินจานได้ก็คงกินนะคนบางคนนะนะ
มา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 
นี่ดูสิ
เดี๋ยวเขาจะดูดปูให้ดู
เออเฮอ
ดูดไปแล้วเนี่ยบ่เห็นบ่
นี่นี่นี่
ไม่เหลืออะไรเลย
นี่ ปู นู่นนู่นนู่นไปพาดูดปูอยู่ทางหุ่น
ถ้าดูดปู
น่ะ
นั่น โอ้ยหน้าตาผู้งามบ่บ่เหมาะสมที่จะไปดูดปูเนี่ยนะ
งามกับไม่หัวใจ
ว้า โอ้ย โอเคค่ะหวังว่าทุกท่านคงจะอร่อยกับเรานะคะ
โอ้ยเชอรี่เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเขาว่าสาวขอนแก่นดูดผ้ากันจะดูดตะปูนะวะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยค่ะสวัสดีค่ะ
ปูค่ะปูปูค่ะปู
พี่กรณ์กินกินอยู่
แบบกินแบบ feel มาก กินแล้วหลับตา
แล้วอีกคนน้องคนนึงที่มาก็ส่งลิงก์ให้